สวัสดีครับนี่เราจะเอา กิ่งโหระพาฮะนะฮะ ที่เราทานแล้ว เนี่ย จากซื้อจากตลาดเราจะมาปักชำ ในทรายเรานะครับ นะครับเราจะปักชำลงทรายเรา ตรงที่เราเตรียมไว้นะเป็นเศษใจเราต้องถอนทิ้ง มันเป็นทรายนะครับ เห็นไหม ทรายผสมเกล็บผสมขุยทรายผสมเกล็บผสมขุยมะพร้าว ใส่ก่อสร้าง ทำเลยครับเสียบเลย ธรรมชาติจริงเลยครับ ถุงละต้นพอครับ นี่ก็ถุงละต้น เดี๋ยวมันติดตามดูครับว่าจะเป็นยังไง เนี่ยถุงทรายแล้วนะครับ นี่ครับจิ้มลงไปเลย ต้องกลัวมันจะตาย สิ่งที่เราใช้แล้วอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ปักชำไหมครับ นะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูครับว่า มันจะแตกไหม แตก จะเก็บภาพมาฝากทุกท่านครับ